หลายๆท่านนะครับ อยากจะอัปเดตเป็น Harmony บ้างนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับทำการอัปเดตไปแล้วนะครับเรามาดูที่ตั้งค่ากันเลยนะครับ เรามาอัปเดตกันดูนะครับ มาที่ นี่นะครับ ระบบและการอัปเดตนะครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ เรามาเช็คเวอร์ชันเราหน่อยกันนะครับ กลายเป็นเราไม่มีซะงั้นนะครับโอเค เรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำยังไงถึงจะเจอนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife นั่นเองครับโอเคครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ ในการที่จะตรวจจับนะครับอัปเดตเครื่องนะครับว่าของเราได้มีเวอร์ชันใหม่มาแล้วหรือยังนะครับ เรามาดูนะครับตามที่ผม ทำในคลิปต้นๆนะครับ ว่าเรามากดอัปเดตแล้วก็กดอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ สรุปแล้วมันค้นไม่เจอนะครับเราทำไงได้บ้างนะครับ สมมติเรากดอัปเดตแล้วก็ยังไม่เจอนะครับให้มันเช็คแล้วก็ไม่เจอ ให้เรามาตรงนี้เลยครับ มาที่เครื่องมือนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ได้เขียนว่าเครื่องมืออาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ลองหาแอป นี่นะครับแอป My Huawei นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แอปนี้ก็จะมีหน้าตาอะไรแตกต่างกันไปแล้วแต่เวอร์ชันนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรามาที่ตรงนี้ครับการสนับสนุนนะครับ นะครับกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลของอุปกรณ์ของเราเองนะครับว่าเป็นยังไงประกันเท่าไหร่นะครับมากดที่นี่ครับอัปเดตนะครับ มันก็จะหมุนหมุนหมุนสักพักหนึ่งนะครับทำการเช็คนะครับว่าเวอร์ชันเรามีเวอร์ชันไหนนะครับแล้วมันก็จะบอกว่ารับการอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดทันทีโอเคถ้าเราโอเคก็กดเลยนะครับอัปเดตตอนนี้นะครับมันก็จะมาเช็คนะครับว่าล่าสุดของเครื่องนี้มันคืออะไรอันนี้นะครับมาแล้วครับ Harmony นะครับ OS นะครับ 2.0.0.222 นะครับ อันนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากอัปเดตก็กดได้เลยนะครับหรือไม่ก็ ถ้ามาหน้านี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับมันก็จะมา ขึ้นมาแล้วนะครับว่าพร้อมใช้งานนะครับเรากดอัปเดตไปเลยนะครับ แค่นี้ครับเรียกง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ รุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ดูได้นะครับว่าจะสามารถค้นเจอหรือไม่นะครับว่าเพื่อนๆ เครื่องของเพื่อนๆนะครับมันมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่มาหรือยังนะครับสำหรับเครื่องนี้เป็น MatePad Pro Wi-Fi นะครับ Harmony ก็มาเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ ที่สำคัญนะครับให้ลง gms ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยอัปเดตขึ้นไปนะครับ มันก็จะลงได้นะครับถ้าเกิดเป็น Harmony แล้วก็จะลงไม่ได้นั่นเองนะครับนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปง่ายๆนะครับก็บอกต่อกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับชอบก็แชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ